กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเนาะมื้อนี้นะพี่น้อง หลังจากฝนตกเชาพี่น้องข้าวเปียกหมดเกี่ยวได้ สามสี่ มื้อแล้วพี่น้องยังบ่กู้ข้าว เห็นบ่พี่น้อง ข้าวเปียกหมดมื้อนี้สิมากู้พี่น้องเอ้ย เห็นมันแดดหน่อยหนึ่ง ฝนตกห่ำ สามสี่ มื้อแหละ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง สองไฮ่น้อยพี่น้อง นี่ ไฮ่นี้ แล้วก็ไฮ่นี้พี่น้อง ทางนั้นยังบ่สุกพี่น้อง ทางนั้นสุกหมดเลยพี่น้อง จะรอถ่ายฝนเซาฝนเซาตกพี่น้อง ตัวเกี่ยวได้ สามสี่ มื้อยังบ่ทันกู้พี่น้อง ข้าวนั่นมาเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ข้าวจนมันสิออกงอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำ สามสี่ มื้อ บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เป็นนั่นข้าวดอพี่น้องเอ้ย ข้าวดอเกี่ยวไว้ มันสุกไวพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง